กดคอ
พี่หวานดูเป็น
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพี่หวานนะคะก็มาหัดขี่ม้านะคะ
ทุกครั้งที่มาขี่ม้า ถอดแหวนถอดนาฬิกาออกให้หมดนะครับ ต่อไปนะเพราะว่ามันจะเบี้ยวมันกระแทก
นี่นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันนี้เราไม่ได้อัดขี่มา
สง่ามาก
ทุกครั้งที่เดี๋ยวรู้ก่อนอันนี้คือสายบังเหียน
ตอนนี้
นี่คือสายบังเหียนอันนี้คือชุดบังเหียน นะครับอันนี้คืออานม้าอันนี้คือโกลนที่เหยียบจะมาโกลน
คนนี้กระตะกอง
เวลาครูเขาบอกเหยียบโกลนคือเหยียบตรงนี้ดึงบังเหียนก็คือดึงตรงนี้ นั่งชิดอานนั่งชิดอานอะไรก็ว่าไปเอาง่ายๆก่อนเราไม่มีเวลาอ่ะจับ สองคนเปลี่ยนรองเท้าลูกเร็วไม่มีเวลา
อะไรนะคะ
โอ้รองเท้าอยู่นี่บ่ไป ตรงตัวไป ทุกครั้งที่เราสอนคนหนึ่งอีกคนหนึ่งต้องเรียนรู้ต่อเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีเวลา เอาขาเข้าโกน อันนี้คือโกนมันสั้นมันพร้อมที่จะอัดอยู่แล้ว
พี่เจี๊ยบรองเท้าอยู่ไหน
เหยียบคือจำไว้อย่างนี้นะครับทีนี้
อีกคู่หนึ่งนะ
เอาปล่อยขาเอาก่อนนี่คือน่อง
นี่ไงพี่หวานใส่อยู่
ตอนที่หนูขี่ม้าหนูใช้น่องหนีบอันนี้เข้าไป
แลกกับเจน
หนีบน่องแรงแรง
ถือหรอ
แรงกว่านี้อีกแรง
ให้พี่เจนขี่ก่อน
ปล่อยเอาเตรียมอัด แรง กดส้นลงไปกดส้นลงไปกดส้นลงไปอัดแรงๆกว่านี้อีก ปล่อยจำไว้ตอนที่หนูขี่แล้วมันควบตัวนี้คือตัวที่จะ safety ชีวิตหนูบนหลังม้า ถ้าหนูใช้ตัวนี้เป็นหนีบไม่ได้ หลายคนจะรู้สึกว่าฉันขี่ไปแล้วฉันต้องยกขามาหนีบอย่างนี้ อันตรายไม่ถูกนะครับจำไว้นะ ทีนี้หนูก็จับบังเหียนวิธีการจับบังเหียนอันนี้คือข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอันนี้ข้างหลัง โอเคนิ้วหัวแม่มือจะเป็นตัวจับแบบนี้ลูกอยู่ข้างหน้าโอเคนะครับจะคุมไว้นะครับอย่าจับยาว นี่คือสายยาวจับสายสั้นเพราะถ้าเมื่อไหร่สายยาว มันจะคุมบังเหียนยากแล้วก็ห้ามให้บังเหียนหลุดมือเด็ดขาดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่โอเควันนี้มีหน้าที่คือทรงตัวให้ดีม้าเดินมันจะเดินดึกแล้ว
อย่าดึงอย่าดึง
พี่หวานจำไว้อย่าดึงอย่าดึงเขานี่คือเขาถอยเขาเจ็บปากเขาจะถอย จำไว้นะลูกปุ๊บเขาเวลาเขาเดินมันจะเป็นอารมณ์นี้ ก็จำอารมณ์นี้ไว้ด้วย ไปจูดี้เดิน จูดี้เดินลูกทรงตัวปล่อยปล่อยหย่อนบังเหียนจับสั้นๆจะย่อน จับสั้นๆอันนี้คือยาวมากเลยเขามาจับสั้นๆคือชิดเข้ามาคอเขาแต่มือกดต่ำๆไว้
สั้นๆจะไม่ต้องตึงมาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจูดี้ใจเย็นลูกใจเย็น ตรงตัวไว้ได้กด นั่งตัวเองให้คิดว่าตัวเองเป็นนางพญาตลอด กดส้นไว้ ถ่ายรูปยังลูก จะเลี้ยวนะครับทรงตัวให้เป็นวันนี้หลักสูตรให้ทรงตัวอย่างเดียวฟืบมาลูกจุดิ มาลูกจุดิมา เก่งมากจุดิมา
เฮ้ย
มาทรงตัว ทรงตัวไว้ลูก
นานรู้ไม่รู้อีก
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงสบายสบายหย่อนกดมือลงไว้สายบังเหียนเสมอกันไว้
ลงมา
กดส้นไว้ลูก ทรงตัว ทรงตัว มาหนูมาจับเดิน
จ้าจ๋าเหรอคะ
มาหนูนี่แหละมา จับน้องเดินมาที่หนูพาเขาเดินข้างนอกกันแหละไปไม่ต้องกลัวตรงตัวไว้ ไม่ต้องกลัวม้าไม่อย่าแย้งม้าครับ ใช่พาเขาเดินบอกเขาเดิน ม้าดีครับม้าดีอยู่ที่ว่าเราไปดึงปากเพราะเราสัมผัสแล้วม้าโอเคเลยแต่ว่าทุกครั้งเราไปกระตุกปากน้องเขาเจ็บเขาก็ ถอยถอยตลอด
เดินลูกเดินจูดี้เดิน
หนู5 5 5 3นี่จะเอาหน่อยสักนิดนึง
เดิน
แล้วก็เอาน้องพัก เอาเข้าที่กลาง
คะเข้ามาตรงกลางเหรอคะ
หนูขึ้นไหม เอาขึ้นก็ห้าห้ากันหน่อย
เอามาตรงกลางเหรอคะ
เอามา
มาจูดี้เดินมา
หนูมาแล้วหนูก็ต้อง
กดส้นกดส้น ตบคอเขา
อายุ
จับบางทีแล้วก็ตบคอเขาได้หนูเหมือนกันทุกครั้งคือตบคอคือให้ความรู้สึกความผูกพันเขา ลงเหมือนกันพอกอดโกนฝั่งโน้น มือจับตรงนี้ไว้สองแล้วยกมาแล้วก็เอามือมาค้ำจำตอนที่หนูขึ้นได้ไหมก็จะมาค้างเหมือนกัน
อ๋อ
เตะมาเอามือค้ำเนื้อก่อนป้าเตะปุ๊บค้ำไว้โอเคลง อย่าพึ่งขึ้นไปอีกรอบนึง ปั๊บนั่ง สอดบางเหียนสอดโกนเข้าไป ปุ๊บนั่งสง่าสง่าไว้ จำไว้มีสติ ทุกครั้งเลยจำไว้มีสติแล้วคุมม้าให้อยู่ที่นิ่งๆโอเคกรณีม้าไม่อยู่นิ่งทุกคนจะไว้กรณีม้ามันไม่อยู่นิ่งแล้วมันเอาไม่อยู่จริงคือหน้าที่หนูคือ กอดคออย่างเดียวเลย
กอดคอม้า
เมน
บ่
อันนี้คือมันไม่มีหรอก
เรื่องจริงใช่ไหม
จริง อ่ะโอเค ลง ค้างเท่ๆไว้ลง ขึ้นอีก ค้างไว้ค้างไว้ก่อนไป นั่งดีๆปุ๊บเช็คความเรียบร้อยว่าโอเคฉันจับสายมือเหียนถูกยัง จับสายมือเหียนไว้ด้วย โอเคไม่ถูกครับหัวแม่มือหัวแม่มือครับ
แบบนี้ปะ
จับหนีบ
แบบนี้ไหม
ถูกลูก
อันนี้ค่อยขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะแบบนี้
นี่ นี่โอเคโอเค
ค่ะ
จำไว้นะ
เก่งมากจูดี้
รวบสายใส่หัว
เดี๋ยวดึงให้
ลง ปึ๊บ โอเคนะครับมาพยายามให้น้ำหนักจะอยู่ที่นี่อย่าให้อยู่ที่นี่เพราะว่าม้าเขาจะเอียงเหมือน ยกตัวเอาขึ้นไป ปึ๊บน้ำหนักอยู่ที่มือเลยค้ำเลยค้ำเลย โอเคเข้าใจอารมณ์นี้ไหมทุกคนเข้าใจอารมณ์นี้นะเพราะว่าน้ำหนักมันอยู่ที่หลังม้านะม้าเขาก็จะไม่รู้สึกหงุดหงิด
ค่ะ
อย่าให้น้ำหนักมันอยู่ตรงนี้นะลูก เข้าใจนะโอเคอ่านลงมา ไปออกมา เอาใจนะเบาๆมาใคร
เก่งมาก
ไปเจ๊